สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับในคุงในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็มี ID ของคุณมูนไลท์นะครับ ซึ่งวันนี้คุณมูนไลท์ก็ฝากผมมาเปิดเจ้า ตู้คีบอาวุธเมทัลไนท์ SSR+ นะครับ นี่นะก็เป็น ตู้นี้เลยนะครับนะก็คือมีเหรียญ เหรียญตู้คีบนะครับมีอยู่700นะ ซึ่งเราก็เตรียมเพชรไปได้หมด 9,331 เพชรนะครับ ซึ่งคุณมูนไลท์บอกว่าสามารถเหมาตู้ได้เลยนะครับ เพราะว่าต้องการ เศษ UR นะครับนะเอาไปอัพตัวละครนี่นะครับกล่องเลือกเศษแล้วก็กล่อง สุ่มนะครับนะ โอเคนะครับ มาดูกันว่าวันนี้นายคุงจะเหมาตู้หรือเปล่านะแต่ว่าคุณมูนไลท์บอกว่าสามารถเหมาได้เลยนะครับนะโอเค มาดูกันนะครับว่าดวงของผมในครั้งนี้มันจะแก้มือได้หรือเปล่านะครับสลับอาวุธเมทัลไนท์นะจะออกก่อนการันตีหรือเปล่า โอเคมานี่นะครับเจ้าเมทัลไนท์ของคุณมูไลท์นะ ยังไม่มีอาวุธ3ดาวนะครับ นี่นะต้องการขีปนาวุธนะนี่นะครับขีปนาวุธโจมตีนะ โอเค มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะโดนกันออกก่อนการันตีหรือเปล่านะแต่ว่าเอาการันตีแน่นอนนะครับ มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขอจัดเลยแล้วกันนะครับนะ ไป รอบแรกนะครับ มาถึงปุ๊บก็ จังหวะนี้คีบออกมาเป็นสีเขียวว่ายังไงเอ่ย โอ้โหได้เป็นคู่มือปรับแต่ง skill นะครับ มาไม่เป็นไรไปครับต่อไปรอบที่2นะครับ20เหรียญนะไปเลย จังหวะนี้บอลสีเขียวเช่นเคยว่ายังไงปึ๊บ โอ้เป็นกราฟดาวนะครับ4ใบนะอ่ะ โอเคนะครับต่อไปเป็นรอบที่3นะ20เหรียญลุย รอบที่3ก็เป็นสีเขียวเช่นเคยว่ายังไง โอ้ได้เป็นการ์ด supply ดาวนะครับนะ8ใบอ่ะ โอเคนะครับต่อไปเป็นรอบที่4นะ30เหรียญลุย รอบที่4ก็ได้เป็นสีเขียวเช่นเคยนะครับนะ ออกมาเป็นตำรา skill นะครับ150อันนะ โอเคนะครับต่อไปเป็นรอบที่5นะ30เหรียญอีกเช่นเคย ลุยเลย ครับจังหวะนี้ได้เป็นสีเขียวเช่นเคยนะโอ้โห ได้เป็น การ์ด buff นะครับสีม่วงนะ ไปครับต่อไปรอบที่6นะ50เหรียญไปเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ มาครับจังหวะนี้สีม่วง โอ้ได้เป็นการ์ดสะพายไหลนะโอเคครับไม่เป็นไร ต่อไปเป็นรอบที่7นะครับ50เหรียญนะลุย รอบที่7เป็นสีเขียวอีกแล้วนะ ออกมาเป็น วัสดุวิจัยนะครับ30อันนะ โอเคนะครับต่อไปเป็นรอบที่8นะ60เหรียญไปครับจับขึ้นมา จังหวะนี้สีม่วงว่ายังไง โอ้ได้เป็นการ์ดฝึกฝนต่อสู้นะครับนะโอเคต่อไปเป็น รอบที่9หรือเปล่านะครับนะ60เหรียญ รอบที่ไรก็ไม่รู้นะครับนะไม่ได้นับเลย นับไปนับมาก็เริ่มลืมช่างมาแล้วกัน จังหวะนี้โอ้โหได้เป็นการฝึกฝนเทคนิคนะ โอเคนะครับรอบต่อไป80เหรียญนะ ไปลุยเลย จังหวะนี้สีเขียวอีกแล้วว่ายังไง โอ้ได้เป็นกระป๋องโค้กนะครับนะเอาไปกินนะครับโคลานะ <laughs> ไปครับต่อไป80เหรียญนะเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆแล้ว มาครับจังหวะนี้สีม่วงว่ายังไง ออกมาเป็นการ์ดฝึกฝนพลังนะครับโอเคต่อไป100เหรียญแล้วนะครับ คือเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆนะ มาครับจังหวะนี้บอลสีแดง นำโชคหรือเปล่า โอ้ได้เป็นหีบดัดแปลงบัฟนะครับ มาครับเหลือ8รางวัลสุดท้ายนะไปครับต่อไป100เหรียญนะ ปั๊บ คีบออกมาก็ได้เป็น สีฟ้าๆเขียวๆนะ โอ้ได้เป็นหีบสุ่มตำรา skill นะครับ มาครับต่อไปนี่คือเริ่มเข้าเนื้อเพชรแล้วนะครับนะต่อไป110เหรียญ จัดไปครับนะ900เพชร ไปครับลุย มาครับจังหวะนี้บอลสีเขียวว่ายังไง ได้เป็นหีบสุ่มแผ่นดิสนะครับ600อันนะ มาครับต่อไป110เหรียญ 1,100 เพชรไปครับยืนยันไป ลุย มาครับจังหวะนี้ได้เป็นบอลสีแดงนำโชคหรือเปล่า โอ้โหได้เป็นการ์ดบัฟวัสดุนะโอ้โหเรียบร้อยเลย มาครับต่อไป120เหรียญนะหรือว่า 1,200 เพชรนั่นเอง ไปครับจังหวะนี้คีบขึ้นมา ได้เป็นบอลสีฟ้าเขียวๆว่ายังไง ปั๊บ โอ้โหได้เป็นการ์ดฝึกฝนอาวุธนะครับผมว่าแย่ละ ขอแบบไม่ออกก่อนการันตีสักครั้งนึงได้ไหมอ่ะ โอ้โห อ่ะโอเคนะครับต่อไป130เหรียญนะ มาครับจังหวะนี้ คีบขึ้นมา ได้เป็นบอลสีม่วงนะจังหวะนี้ว่ายังไง โอ้ได้เป็นหีบสุ่มสากล UR นะครับ1อันนะ โอเคนะครับต่อไปเราขอเป็นอาวุธ3ดาวแล้วก็ขอเป็นหีบเลือกได้ไหมขอแบบไม่เหมาตู้สักครั้งนึงได้ไหมนะ โอเคนะครับต่อไป140เหรียญนะหรือว่า 1,400 เพชรนั่นเองไป ลุยเลย จังหวะนี้แล้วบอลสีเขียวมันแทรกขึ้นมา โอ้โหเรียบร้อยนะครับได้เป็นคลิปปลุกตื่น โอ้โห ทำไมรู้สึกไม่ค่อยมีดวงเลยนะครับเหมาตู้ตลอดเลยนะอ่ะไม่เป็นไร ไปครับ จังหวะนี้สีเขียวฟ้าว่ายังไง โอ้โหเป็นหีบเลือก UR เรียบร้อยนะครับสรุปก็คือเหมาตู้อีกเช่นเคยนะ ถึงแม้เจ้าของตู้จะบอกให้เหมาตู้ก็จริงแต่ว่า ดวงไม่มีเลยนะ โอเคนะครับไปลุยเลย180เหรียญปิดท้ายอาวุธ3ดาว โอ้โห อ่ะ โอเคนะครับได้เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า ขีปนาวุธของเจ้าเมทัลไนท์ SSR บวกนะ ไป เดี๋ยวขอทำการไปอัปเกรดเลยแล้วกันนะ มาครับจังหวะนี้อัปเกรดเป็นอาวุธ3ดาวสุดหล่อเท่นะเพิ่มการ stun นะครับนะเหมือนเดิม4เป้าหมายนะครับนะ มา จังหวะนี้อัพไปเลย โอเคนะครับได้พลังโจมตีขึ้นมาอีก 10% นะได้เป็นเลือด ulti มาด้วย โอเคไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวขอพาไอดีของคุณมูไลท์ไป ลอง ปะทะคนในข้ามเซิร์ฟหน่อยแล้วกันนะครับนะ ซึ่งไอดีของคุณมูไลท์นี่คืออยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของเทพเจ้าโซนะครับ300ล้านนะโอ้โห พลังนี่คือ เกินไปหรือเปล่านะครับนะลูกพี่นะ โอเคครับไปที่ข้ามเซิร์ฟเลย มาเดี๋ยวพาเจ้าเมทัลไนท์ไปลองยิงขีปนาวุธดูสักครั้งหนึ่งนะ มา เดี๋ยวขอเจอกับคนนี้แล้วกันนะครับนะอะไรฟรีๆสักอย่างนะเซิร์ฟ589ล้านกับ91ล้านนะครับมาเขาก็มีเมทัลไนท์เหมือนกันนะครับนะโอเค มาดูกันนะครับว่าเราจะไหวหรือเปล่านะนี่คือฝั่งตรงข้ามได้เปิดก่อนนะ มาครับจังหวะนี้รับแรงกระแทกก่อนเลย มาครับโซนิกทำการคุณนายยัดหน้ามาก่อนหนึ่งที โอ้โห14ล้าน damage นะครับยังได้อยู่นะ มาครับแล้ว passive คิงทำการไปคีบเจ้าซุยริวไง แย่ละ โอ้โห คีบใครไม่คีบนะครับไปคีบเจ้าซุยริวนะโอ้โหแย่ละ แต่ไม่เป็นไรนะครับเรามารีวิวเจ้าเมทัลไนท์นะ มาครับแล้ว passive ไม่ใช่ passive ที่กลยุทธ์ที่เราทำงานนะ มาครับเมทัลไนท์มาแล้ววุฒสามเราสุดหล่อเท่ไว้ยังไง อ่ะ ทำการ stun ไป2ตัวนะครับไม่เป็นไร เราจะทนรับแรงกระแทกไหวหรือเปล่านะแต่ว่าอันนี้นี่คือมีฟินิกแมนตายเกิดอยู่นะ นะครับแล้วเมทัลไนท์ฝั่งตรงข้ามยิงกลับมา1ที โอ้เรียบร้อยนะครับเมทัลไนท์เราโดน stun นะโอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ยทำไมเมทัลไนท์เราโดน stun นะ โอ้โห โอ้โห ไหวไหมเนี่ยแย่ละ อ่ะ เราเมทัลไนท์ฝั่งตรงข้ามกลับขึ้นมาแล้วยิงจังหวะนี้ stun โบลอส UR ไป โบลอส UR ตายเรียบร้อย มาครับไซเบอร์แมนทำการลุกขึ้นมาแล้วทำการตายไปหนึ่งที113ล้าน damage นะ อ่ะ โอเคนะครับ จังหวะนี้ ปาดไปหนึ่งที มาครับเราเมทัลไนท์กลับมาในสนามซูริวทำการต่อยยัดหน้าไปก่อนหนึ่งที150 ล้าน damage ไปครับ จังหวะนี้ต่อยไปโอ้โห ต่อยไปนะครับนะล้ำไหม เรียบร้อยนะครับโซนิกกับไอ เมทัลไนท์ฝั่งตรงข้ามนี่ถึงกับตายไปเลยนะ นี่นะครับเมทัลไนท์ stun เจ้าคิงไปหนึ่งตัวนะ มาครับแล้วฟีนิกซ์แมนกลับคือปีกมา แล้วเมทัลไนท์เขายิง stun คืนมาหนึ่งที ผัดกัน stun ไม่เลิกเลยนะ มาครับเราเมทัลไนท์เราไม่ทันได้ยิงเลย โอ้โบลอสยิงมาหนึ่งที ยังไหวอยู่ อ่ะฟินิกซ์แมนกับคือปีกไปหนึ่งที มาครับเราเมทัลไนท์ทำการยิง stun ไปหนึ่งทีนะ จังหวะนี้ stun ไปเรียบร้อยนะครับนะ3ตัวหน้าโดน stun หมดเลย โอเคนะครับเข้าสู่ตัวที่2อูดูสนามล้างบิดมา ไหวไหมเนี่ย เรียบร้อยนะครับโซเอ้ยซูริวโดน stun อีก งานหยาบละ มาครับรับแรงกระแทกยาวๆนะ โอ้โห มันโกงนะครับสำหรับเจ้าเมทัลไนท์ SSR บวกนะโกงมากเลย stun ของมันนะถ้าเกิดเราไม่มี G4UR ล้างนี่คือถือว่าเล่นยากเลยนะครับนะเพราะว่า damage ulti เรานี่คือจะหายไปแบบเยอะเลย อ่ะซูริวยัดหน้าหนึ่งที มา ยิง stun ไม่เลิกเลยนะครับไอเมทัลไนท์นะเรียบร้อย แล้วทีมเรานี่รู้สึกเหมือนจะตายหมดแล้วครับตอนนี้นะ โควต้าตายเกิดไม่น่าเหลือนะครับตอนนี้นะแล้วมัน stun ไม่เลิกเลยไงโอ้โห แสบจริงๆนะครับสำหรับเจ้าเมทัลไนท์นะ ไปครับไซแมนลุกขึ้นมาแล้วก็ปาดไปหนึ่งที อ่ะ up speed ไปแต่ว่าก็ไม่ได้ออกนะครับเพราะว่าโดน stun นะ อ่ะสเตลต่อยยัดหน้าไปหนึ่งที อ่ะ โอเคนะครับตอนนี้นี่คือโอ้โดน rune เจาะไปไม่เป็นไรนะ อ่ะ จังหวะนี้นี่คือเหลือ3 ต่อ 5นะครับตอนนี้นะ มาดูกันว่าผมจะไหวหรือเปล่านะ โอเคนะครับเข้าสู่turn ที่3นะ มาครับโซนิกทำการยัดหน้าไปหนึ่งที26 ล้าน damage โหย ตอนนี้นี่คือเหลือ2 ต่อ 5นะครับตอนนี้นะ มาดูกันว่าคุณมูไลท์จะสวนกลับได้หรือเปล่า อ่ะ โอเคนะครับแปดโซเรลต่อยไปหนึ่งที เตรียมตัวรับแรงกระแทกจากการ stun อีกเช่นเคยนะ คือ เราต้องทนเป็นกระสอบทรายไปนะครับ6 turn นะ เพราะว่าเจ้าเมทัลนั้นนี่คือ stun ได้ทั้งหมดแค่6 turn นะครับนะ หลังจากนั้นนี่คือไม่สามารถ stun ได้ละ มาครับแล้วซูริทำการยัดหน้ามาก่อนหนึ่งทีว่ายังไง โอ้โหเบาก่อนนะพี่ โอเคนะครับยังไหวอยู่นะ มาอีกแล้วเมทัลไนท์ โอ้โห เรียบร้อยนะครับเอ้าไม่ติด stun อย่างนี้ก็เรียบร้อยดิ มาครับจังหวะนี้เราจะสวน มาครับจังหวะนี้ ซุยริวนี่คือถึงกับแบบง้างหมัดเต็มตัวรอนะ มาครับยัดหน้าไปก่อนหนึ่งที76 ล้าน damage ไปครับจังหวะนี้เมทัลไนท์หรอไม่แน่อุ้ย หายไป3ตัวเลยครับเมื่อกี้นะโอ้โห เจอการส่วนของเจ้าซุยริวอาของคุณมูไลนะโอ้โห ส่วนทิ้งนี่คือมีหนาวสั่นน่ะ มาครับทำการไล่กลยุทธ์ไปก่อนนะ ครับซุยริวต่อยไปก่อนหนึ่งที มาครับจังหวะนี้นี่คือเหลือ2 ต่อ 2นะ สูสีแล้วจังหวะนี้นะหมดเรียบร้อยนะครับไซแมนเราแตกนะ มาครับแล้ว1 ต่อ 2จังหวะนี้คิวอาร์ไว้ยังไง นะครับยัดไปยัดไปหนึ่งทียัดไปหนึ่งทีนะครับแล้ว8หลอดขาวนะ มาครับรับแรงกระแทกไปก่อนหนึ่งที65 ล้าน damage แต่ว่าไม่ติดกระดูกหักนะครับถือว่าดีนะ ข้อดีเลยคือไม่ติดกระดูกหักถือว่างานสวย มาครับแล้วคิงทำการ heal เลือดรัวๆนะ มาครับจังหวะนี้เข้าสู่ตัวที่5เรียบร้อยซูเรียวเราได้เปิดก่อนเช่นเคย ยัดหน้าไปหนึ่งที70 ล้าน damage ไปครับจังหวะนี้ต่อยไหม ไปครับต่อยไหม เหลือ2หลอดขาวกับ11หลอดขาวนะครับจังหวะนี้นะเรานี่คือได้เปรียบนะครับนิดหน่อยนะ โอ้โหแต่ว่าเขาก็แรงเหมือนกัน เฮ้ยเบาก่อน เอ้า โอ้ซุยเรียวเขาก็แรงเกินไปนะครับ ซุยเรียวนี่คือถึงกับหงายหลังเลย โอ้ โหจะตีกี่ชิดก็แพ้นะครับโอ้โห ขออภัยเจ้าของดีนะครับที่พามาแพ้นะโอ้โหเรียบร้อยเลย ซุยเรียวฝั่งตรงข้ามเขาก็แรงเกินไปนะ เรานี่คือตอนแรกว่าได้เปรียบละทำไปทำมาเรียบร้อยนะครับแตกเองซะงั้นเรียบร้อยเลย โอเคนะครับสำหรับคลิปการสุ่มเจ้าอาวุธ3ดาวเจ้าเมทัลไนท์ SSR บวกเป็นไงบ้างครับนะก็ถือว่าดวงก็เกลือเช่นเคยนะแต่ว่าการเปิดตัวดำก็ไม่แน่นะครับนะเพราะว่าตัวดำนี่คือผมถือว่า มีดวงในระดับหนึ่งนะครับนะในการเปิด โอเค วันที่1นี้นี่คือใครเต็มตัวสุ่มเจ้าคิเวน UR บ้างนะครับนะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับนะว่ามีตัวดำกี่ใบนะครับในการสุ่มนะเอา part 1เอา part 2นะครับนะขอให้ทุกคนโชคดีในการเปิดเจ้าคิเวน UR นะครับนะ โอเคสำหรับคลิปการสุ่มเจ้าตู้เคียบอุตสาหเมทัลไนท์ก็มีประมาณนี้ด้วยกันนะครับนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย